สวัสดีครับ วันนี้ก็ มาทำคลิปในส่วนของการปลดล็อกเครื่อง Samsung นะครับ เป็นรุ่นนะครับ Samsung A10s นะครับ คือการปลดล็อกเครื่อง Samsung เนี่ยนะครับมันจะมีราคาสูงนะครับในส่วนของ การทำงานที่ยากนะครับต้องแกะเครื่องทำนะครับต้องเอาอะไรนะครับเพื่อไปเปลี่ยนนะครับ ในส่วนของการปลดล็อกเครื่องติดรายเดือนเลยมีราคาที่สูงกว่าพวก vivo Samsung Realme นะครับที่ไม่ต้องแกะทำนะครับในส่วนของตรงนี้นะครับต้องฝากความเข้าใจเอาไว้ในส่วนของลูกค้านะครับที่ถามว่าทำไมทำแพงจังพันกว่านะครับ ก็ต้องเข้าใจซึ่งกันและกันนะครับถ้าท่าน ซื้อเครื่องพวกนี้มานะครับท่านก็ต้องยอมรับให้ได้นะครับเพราะว่าท่านเอามาก็หลักร้อยนะครับอย่าใช้คำว่าหลักพันท่านเอามาเนี่ย690 590นะครับ การปลดของ Samsung จะเป็นการแกะเครื่องทำนะครับ มันเป็นขั้นตอนที่ยุ่งยากกว่านะครับถ้าส่งมาให้เราทำรับรองว่าจบ 100% นะครับที่อื่นทำยังไงไม่รู้นะครับบางที่นะครับที่ได้ข่าวมาก็ติดดับนะครับมีปัญหาแต่ที่เรานะครับการันตีนะครับเพจเปิดมา4ปีปีนี้ปีที่5รับประกันให้นะครับ ท่านใช้งานได้ปกตินะครับตัวนี้สามารถ ปิดเปิดเครื่องได้ปกตินะครับในบางรุ่นนะครับหรือบางเจ้าที่ส่งทำกันมานะครับก็ ไม่สามารถ ปิดเปิดเครื่องหรือรีเซ็ตนู่นนั่นนี่นะครับ ท่านก็ เลือกเอานะครับ เพจเราเปิดมา4ปีนะครับการันตีว่า ทำจริงส่งจริงนะครับปลดล็อกรายเดือนช่วงนี้นะครับโควิด -19 นะครับก็ส่งทำเท่านั้นนะครับ ตัวนี้ก็เป็นการปลดล็อกรายเดือนในส่วนของ Samsung A10s นะครับ A10s นะครับส่งทำ 1-2 วันนะครับให้เวลาเราหน่อยนะครับอย่าเร่งเรานะครับเพราะว่าการทำงานของเรานะครับเป็นการทำงานที่มีขั้นตอนนะครับก็ฝากเอาไว้ตรงนี้นะครับสามารถใช้ได้ทุกซิมนะครับ เรียกว่า ถาวรเลยก็ได้นะครับเพราะว่าปิดเครื่องได้รีเซ็ตเครื่องได้นะครับขั้นตอนของเรานะครับจะมีเทคนิคพิเศษ ที่ไม่เหมือนที่ไหนนะครับก็ส่งทำกันได้นะครับในส่วนของ การปลดล็อกเครื่องติดรายเดือน A10s นะครับ ก็ฝากกันไว้นะครับยังไงก็ติดปัญหาก็ทักมาที่นะครับ QR code ตรงนี้นะครับ เพจแฟลชงานส่งนะครับหรือ ลิงก์ด้านล่างตรงนี้นะครับแฟลชงานส่งนะครับ ท่านก็ส่งนะครับ เคอรี่ไปรษณีย์นะครับแฟลชเอ็กเพรส JNT ก็ส่งแล้วก็แจ้งเลขพัสดุให้เรานะครับ ก็ส่งทำ1-2 วันนะครับ ก็ตัวนี้ก็ขอจบ ในส่วนของการปลดล็อกเครื่องติดรายเดือนนะครับ ก็มาชี้แจงว่าทำไม A10s ถึงแพงนะครับ ก็มีการแกะทำนะครับ มีขั้นตอน ที่มีความละเอียดมากกว่าพวก vivo oppo realme นะครับ หัวเว่ยนะครับ อันนั้นไม่ต้องแกะ อันนี้แกะนะครับ ก็จะต้องมีการเปลี่ยนมีต้นทุนอะไรนะครับ ในการทำให้เครื่องท่านใช้ได้นะครับ ก็ คุยกันเป็นภาษาบ้านๆนะครับว่า จบแน่นอนแต่ท่านต้องรับราคาให้ได้นะครับ ยังไงติดขัดปัญหาก็ทักมาที่เพจแฟลชงานส่งนะครับ ขอบคุณมากครับ